สวัสดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไม่ว่าหญิงหรือชายนะคะ มักที่จะมีเสน่ห์มาตั้งแต่เกิดนะคะ ก็คือว่าตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วละมักที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาให้ความช่วยเหลือนะคะ และคนที่เกิดวันจันทร์นี้มักที่จะมีองค์เทพดูแลและปกปักรักษาอยู่นะคะ ส่วนมากคนที่เกิดวันจันทร์นั้นดวงชะตาเขาไม่ค่อยที่จะลำบากสักเท่าไหร่นักนะคะ ก็คือหมายถึงว่าดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์นี้นะคะ จะว่ารวยก็ไม่ใช่ จะว่าจนก็ไม่เชิงนะอ่าแต่ละคนเขาก็มีกรรมเป็นของตัวเองทั้งนั้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือชะตาชีวิตตอนยังเด็กน่ะ มักที่จะดิ้นรนเอาตัวรอดได้ หาเลี้ยงชีวิตตัวเองได้ เมื่อตอนโตก็คือยังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาด หาเลี้ยงตัวเองได้นะคะ ในเรื่องการงานและการเงินของเขานี่เป็นคนค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานและการเงินบริหารงานดีบริหารเงินได้นะคะ และส่วนมากคนที่เกิดวันจันทร์นี้นะคะ มักที่จะมีโชคลาภ เอ่อเงินเข้ามืออยู่เสมอนะคะ ถึงไม่ร่ำไม่รวยไม่ถึงขั้นที่จะได้เป็นเศรษฐีก็ยังพอที่จะมีโชคมีโอกาสที่จะถูกหวยรางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์ของท่านใดนะ ที่มีชะตาแบบนี้ที่ว่านะ อ่าคือเริ่มที่จะก่อร่างสร้างตัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง มักที่จะติดขัด มักที่จะมีปัญหาแต่ก็ผ่านไปด้วยดี ชีวิตลุ่มๆดอนๆขึ้นๆลงๆนะคะอ่าเรามีวิธีที่จะทำให้ทุกคนที่เกิดวันจันทร์นี้นะคะ สามารถที่จะร่ำรวยและก็มีเงินพอมีพอกินหรือว่าเข้าขั้นเศรษฐีได้เรามาฟังกันนะคะอ่ามันมีอยู่สี่ข้อหลักๆ ให้ให้ให้ท่านไปฟังกันนะหนึ่งก็คือขยันไหว้พระสวดมนต์สวดเช้าสวดเย็นได้ยิ่งดีนะคะ สวดมนต์นี่ก็ถ้าอย่างมากก็คือก็ให้สวดพระคาถาเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับบูชาเงินเรียกทรัพย์ อันนี้จะดีนะคะ ข้อสองก็คือหมั่นรักษาศีลภาวนา รักษาศีลห้าให้ได้ให้ครบนะคะจะดีนะคะ ข้อสามก็คือหมั่นขอขมากรรมจากพ่อแม่และหรือบุพการีที่เคยเลี้ยงดูเรามานะคะ ข้อสี่ก็คือ ให้ใส่สีเสื้อที่เป็นมงคลนะคะ คนวันจันทร์นะคะ ให้เว้นสีที่ เป็นกาลกินีก็คือสีแดงค่ะ